ความคิดเห็นในรายการเป็นความรับผิดชอบของผู้พูดและผู้ผลิตรายการ ทั้งนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 45 และมาตรา 46 ที่ห้ามมิให้สถานีตรวจก่อนนำออกอากาศ
ท่านผู้ชมครับคลายปมมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยครับโดยมีทนายวันชัยสอนศิริกับผมเจิมศักดิ์ปิ่นทอง
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ครับสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีปมปัญหา บ้างไหมที่เราจะต้องมาคลายปมกันในวันนี้
ก็ประเด็นสำคัญนั้นก็มีการชุมนุม ประจำเดือนที่ราชประสงค์ ก็คนเขาเดือดร้อนกันเยอะอาจารย์ถึงขนาดต้องมีการนั่งเจรจากัน เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันออกมาโต้แย้งกันพอสมควร จนชาวบ้านเนี่ยเขาบอกเอ๊ะเรื่องนี้ต้องคลายปมกันหน่อย
อ๋อการชุมนุมที่เขาเรียกว่าแดงประจำเดือนใช่ไหม
ครับ
โอ้ อ้าวแล้วมีอะไรอีกบ้างไหม
แม่เรื่องไข่ไก่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะว่าขายแบบชั่งกิโล
โอ้
คนเขาไม่เคยอาจารย์เอ๊ะมันจะดีมันจะต่างอะไรกันยังไง ประเด็นนี้ผมว่าเป็นประเด็นที่อาจารย์จะต้องคลายตรงไปตรงมาเลยว่าเอ๊ะมันคืออะไรผมก็ยังงงอยู่
มันเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจโดยเฉพาะ
ครับ
แล้วมันจริงๆมันก็จะมีปมอย่างอื่นอีกแต่ว่าเอาตัวอย่างสองปมนะอ้าวถ้าพอแล้วเราเริ่มที่ปมแรกกันเลยก็แล้วกัน
พอแล้ว ครับ
ผู้ค้าและผู้อาศัยบริเวณราชประสงค์ ซึ่งได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเมื่อมีการชุมนุมเดือนเมษาและพฤษภาปี 53 และยังก่อความเดือดร้อนเสียหายอย่างมากขึ้นทุกครั้ง ในที่มีการชุมนุมแดงประจำเดือน โดยรวมตัวการเรียกร้องรัฐบาลเพื่อให้แก้ไขปัญหา จนเกิดการประชุมร่วมกับแกนนำเสื้อแดงและตำรวจผลของการประชุมเสื้อแดงยังยืนยันว่าต้องมีการชุมนุมแดงประจำเดือนในบริเวณราชประสงค์ โดยอ้างว่าที่นี่มีคนตาย ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าคนราชประสงค์เดือดร้อนอย่างแสนสาหัสจริงหรือไม่ การรำลึกถึงคนตายที่ถูกต้องต้องทำที่ราชประสงค์ใช่หรือไม่ และควรทำด้วยวิธีใด
ท่านวันชัยครับเขาถามว่า
ครับ
คนราชประสงค์เนี่ยเขาเดือดร้อนจริงหรือเปล่า
ก็เขาเดือดร้อนกันมาตั้งแต่เดือนเมษาของปีที่แล้ว
หลังจากเหตุการณ์10 เมษาที่สี่แยกคอกวัวเขาล่อซะจน
ครับ
ทหารเสียชีวิตบาดเจ็บเยอะแยะเลย
ใช่แล้วก็มีการชุมนุมกันต่อมาที่ราชประสงค์อาจารย์สิ่งที่เดือดร้อนเนี่ยมีการตั้งเวทีกลางราชประสงค์
ท่าน เมื่อตอนเดือนเมษาปีที่แล้ว
ตั้งป้อมค่าย มีการจุดพลุตะไลไฟ เพลิงอะไร <laughs> ไม่ยังงานมหกรรมอะไรกันเนี่ยอาจารย์
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน
แล้วก็ยิงมีการยิง M79 แล้วก็มีการเผาบ้านเผาเมือง เหตุการณ์ตลอดมาเนี่ยอาจารย์เขาเดือดร้อนแล้วก็เดือดร้อนจริงๆครับอาจารย์มันสาหัส ชนิดว่ากล้ำกลืนแบบที่ผมพูดเนี่ยแหละอาจารย์
คราวนี้หลัง 19 พฤษภาหลังจากการเผาบ้านเผาเมือง ก็ปรากฏว่าเขาหยุดไปประมาณ2 เดือนใช่ไหม
ครับ
พอบอกว่าครบ50 วันเขาเริ่มชุมนุมอีกแล้ว
อ้าวชาวราชประสงค์ตอนแรกก็นึกว่า2 เดือนแรกนี่มันน่าจะเพลาๆกันหน่อยละ
นั่นนะสิแล้วร้านค้าบางแห่งถูกเผายังไม่ทันได้เงินชดใช้ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือตกลงมาอีกแล้วและเที่ยวนี้เขาประกาศว่าแดงประจำเดือนด้วย
ครับ อ้าวทุกครั้งที่คุณมาเป็นประจำเดือนเนี่ยอาจารย์
นะ
เขาเดือดร้อนกันนะ
อืม
เขาเดือดร้อนนะ แม้ว่าตอนแรกๆคุณจะมาแบบกระปิดกระปลอยก็ตาม <laughs> แต่ตอนนี้คุณเล่นมาเป็นประจำเดือนเนี่ย
อืม
เขาเดือดร้อนแล้วก็เดือดร้อนแบบ โอ้โหเขาคราวนี้เขาทนกันไม่ไหวแล้วอาจารย์
ในปมเขาบอกว่า พวกผู้ค้าผู้ขายผู้ทำธุรกิจในย่าน ราชประสงค์
ครับ
รวมตัวกันแล้วก็ไปเจรจากับเสื้อแดงใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
แล้วเห็นบอกว่ามีชื่อคุณชายศรีวิกรใช่ไหม
ครับเขาเป็นนายกสมาคมประกอบวิสาหกิจในย่านราชประสงค์
อืม
เขาก็รวมตัวกลุ่ม ผู้เดือดร้อนเนี่ยอาจารย์ขนาดทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
อืม
และในที่สุดเนี่ยเปิดการเจรจากันขึ้น
กับเสื้อแดง
เสื้อแดงครับอาจารย์
โอ้อยากจะไปฟังว่าคุณชายเนี่ยเขาขอความเห็นใจอย่างไรกับเสื้อแดงบ้าง
ครับ
อ่ะไปดูกัน
ผลกระทบที่ผ่านมานี่นะครับ ผมขอกล่าวไปแค่วันที่ 9 นะฮะไม่ใช่ ย้อนเวลากลับไปที่นั่นนะครับ วันนั้นเนี่ยที่ประชุม แค่1วันนะครับ ชุมนุมได้1วัน เรามีความเดือดร้อนเนี่ยมันมีโรงแรมนะฮะที่ มีงานจัดงานกลางวันและกลางคืน มีงานแต่งงานอยู่ที่อินเตอร์คอนโฟร์ซีซั่นอนุมานะครับ และมีปัญหาเรื่องการเข้าพื้นที่งาน คนที่จะแต่งงานก็ได้รับว่าแขกมาเนี่ยเข้ามาไม่ได้นะครับ แล้วก็สำหรับธุรกิจก็แน่นอนครับ มีการ cancel ที่เกิดขึ้น มีพวกในกลุ่มที่ราชประสงค์ที่ได้รับทราบมาเนี่ยทางหาบเร่แผงลอยก็มีปัญหาในการจัดการในพื้นที่เหล่านั้น ที่เขาเป็นคนที่ค้าขายอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ และวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่ก็มีรายได้ที่ดีที่สุดนะครับ โรงเรียนกวดวิชาที่สยามสแควร์นักเรียนก็มาเรียนไม่ได้นะฮะ ถ้าที่ตรวจสอบมาเนี่ยโรงเรียนวิชา ก็มีคนมาเรียนเนี่ยลดลงไป 40% นะครับ ย่านประตูน้ำและแพลทินัมผู้ประกอบการที่อยู่ในผู้เช่าที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็ต้องปิดร้านเพราะเป็นห่วงความปลอดภัย แล้วก็เริ่มเดือดร้อนที่ว่าผู้ค้าเนี่ย ลูกค้าได้เข้ามาไม่ได้ วันที่ 23 เนี่ย ตอนนี้เนี่ยโรงแรม ในย่านนะครับจะมีงาน ทั้งกลางวันกลางคืนรวมกันแล้วเนี่ย 5,700 คนที่จะเข้ามาในพื้นที่ ซึ่งถ้าเกิดมีการจัดงานไปรูปที่ไม่ชัดเจนแล้วเนี่ยกลุ่มพวกนี้จะ อาจจะต้อง cancel ไปแล้วก็หรือ อาจจะต้องมีความผิดหวังที่เกิดขึ้นนะครับ concern หลักของเรานะครับที่เราคิดว่า ตอนนี้เนี่ยในการจัดการงานเนี่ย มัน ความจำกัดของพื้นที่เนี่ยแล้วเราไปคนเยอะนะครับเราไปปิดเส้นทางจราจรนะฮะในการเอา รถยนต์ไปจอดอยู่กลางถนนนะครับแล้วก็ มีหาบเร่แผงลอยนะครับ ซึ่งขายของทางกลุ่มเสื้อแดงนะครับ ที่เราเห็นมาตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ย มาวางแล้วก็ใช้พื้นที่โดยที่ทำให้กีดขวางทางเข้าของอาคารต่างๆนะครับ อันนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ อยากจะเสนอให้ว่าถ้ามี นั่นได้จะปรับปรุงการชุมนุมอย่างไรนะครับที่บรรเทาความเดือดร้อนตรงนี้ลง
โอ้อาจารย์วันชัยครับฟังแล้วรู้สึกยังไงที่คุณชายเนี่ยพูด
ผมรู้สึกดูหน้าดูตาแกแล้วเนี่ยอาจารย์ แกเดือดร้อนน่ะ
อืม
แต่จะพูดแรงๆเนี่ย เขาก็เกรงว่าจะกระทบ
อืม
แต่เขาพูดในทำนองเห็นอกเห็นใจเขาอาจารย์ครับและที่สำคัญเนี่ยอาจารย์จะสังเกตได้เวลาเขาพูดเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้คิดจะต่อต้านหรือสนับสนุน แต่อยากเห็นการชุมนุมเนี่ยเป็นไปตามกฎหมาย
ทำไมพูดนุ่มอย่างนั้นล่ะ
โอ้โหคือเขาพยายามเจียมเนื้อเจียมตัว ไม่อยากเป็นคู่ขัดแย้งกับคุณเพราะเขาเห็นพวกตู่ตาโปนแล้วเนี่ยอาจารย์เขากลัว
อืม <laughs>
แม่ผมจะพูดขยะแขยงก็เกินไป <laughs> แต่เขากลัวอาจารย์นะฮะ
เออ อ่าอ่า
คือพูดง่ายๆว่าแล้วในขณะเดียวเขาไม่สนับสนุน
อืม
เพราะทุกวันเนี่ยมันผิดกฎหมายทั้งนั้น
อืมเขาพูดค่อนข้างนุ่มนวลนะ
นุ่มนวลนะอาจารย์
ไม่ได้สนับสนุนให้ชุมนุมแต่ไม่ได้คัดค้านแต่การชุมนุมเนี่ยมันผิดกฎหมายโอ้เขาพูดนุ่มทีเดียว
ครับ แม่
อาจารย์คุณชายเนี่ยก็ยอมรับเองไม่ใช่เหรอว่าบริเวณนั้นเนี่ยก็มีหาบเล่หรือแผงลอยของคนเสื้อแดงที่เข้ามาจับจองพื้นที่ตั้งแต่เช้าพวกรปภ.หรือคนย่านนั้นก็ไม่กล้าที่จะไปบอกไม่กล้าที่จะไปเตือนด้วยตกลงมันก็ทำรายได้กับคนเหมือนกันไม่ใช่เหรอหาบเล่แผงลอยอ่ะ
อาจารย์นึกสนุกอย่างนั้นอาจารย์ก็เที่ยวไปยึดที่ไหนก็ได้ก็ทำมาหากินไปสิ เอ้พูดอย่างนี้ได้ยังไงอาจารย์ครับแม่แล้วใครเขาจะไปกล้ายุ่งกับพวกคุณล่ะแต่ละคนอาจารย์โอ้โหเฮวเฮวเฮวกันทั้งนั้น นะฮะ
อาจารย์พูดอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับว่าฟังความข้างเดียวหรือเปล่าฟังแต่คุณชายฝ่ายชาวบ้านฝ่ายคนราชประสงค์ฝ่ายเดียวหรือเปล่าอาจารย์อยากจะฟังบ้างไหมว่าเขาเจรจากันนั้นเนี่ยมันต้องฟังจตุพรพรหมพันธ์แกนนำเขาอธิบายชี้แจงเขาต่อสู้ว่ายังไง
อ้าวเขาว่ายังไงอาจารย์ครับ
อ้าวงั้นไปดูกัน
การท่วงทำนอง มันจะผลักไสให้พวกผมเป็นผู้ร้ายในสายตาของสาธารณะ เหมือนพวกท่านใส่ชุดขาวไปล้างถนน โดยไม่ได้คิดว่าที่ล้างรอยไฟไหม้นั้นได้ล้างรอยเลือดไปด้วย พวกผมเองต้องขอเรียนอย่างนี้นะ ถ้าท่านบอกว่าท่านเสียหาย เรื่องมูลค่าทางเศรษฐกิจของท่าน พวกผมก็เสียชีวิต ท่านเสียหายพวกผมเสียหัว ถูกยิงหัวกันทุกคน ไม่รู้ว่าชีวิตของท่านหมื่นล้าน กับชีวิตพวกผมมันมีค่าเท่ากันหรือเปล่า แต่พวกผมเองไม่ต้องการจะมีปัญหากับท่าน เพราะท่านคือผู้ประกอบการ คือถ้าจะชวนทะเลาะก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากอะไร แต่ท่านไม่ใช่คู่กรณีของผม การสอบสวนมีผังหมด ยิงตรงไหนเสร็จแล้วไปทำสังฆทานตรงไหนด้วยผมจะบอกให้ ที่ผมพูด ที่ผมเรียนอย่างนี้ก็คือว่า ต้องให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา เพราะสถานที่บางแห่งในราชประสงค์นั้น คือสถานที่ปฏิบัติการตั้งสไนเปอร์ยิงผู้คนในที่ชุมนุม ซึ่งรายละเอียดคดี ตรงนี้พูดไม่ได้ แต่เล่าให้ฟังว่า ทำไมต้องไปราชประสงค์ ทำไมพวกผมไม่ไป ทุ่งกุลาร้องไห้ เพราะเหตุการณ์ความตายมันเกิดขึ้นที่ราชประสงค์ เหตุการณ์ความตายมันเกิดขึ้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อาจารย์วันชัยฟังแล้วพังงะเหมือนกันนะ
ผมพังงะได้เลยว่าโอ้โห มันใหญ่โตจริงๆอาจารย์ ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาเลยเนี่ยอาจารย์
อืม
<laughs> เขาเนี่ยเขาบอกว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจของคุณเป็นหมื่นล้าน
อืม
แต่คนที่ผมเสียชีวิตเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้
เออ
เสียชีวิตแล้วเสียหัวด้วย ถูกยิงหัว
ฟังดูมันก็จริงไม่ใช่เหรอถ้าจะเทียบระหว่างชีวิตคนเนี่ย มูลค่าเศรษฐกิจเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเท่าไหร่ก็เทียบกับชีวิตคนคนหนึ่งไม่ได้มันก็จริงไม่ใช่เหรอ
จริงครับอาจารย์แต่มันคนละเรื่องคนละเหตุผล ผมว่าคนพวกนี้เนี่ยอาจารย์ครับต้องดูนะผมว่าเขามีวิธีคิดวิธีบิดวิธีตอบโต้เนี่ย มันเป็นลักษณะอัจฉริยะมนุษย์บุรุษตาโปนแปลกๆนะอาจารย์
เขาบิดยังไง จริงๆแล้วไอ้คนที่ ถูกยิง กับการที่ชาวบ้านนั้นเขาสูญเสียอาคารสูญเสียเศรษฐกิจไปเผาเขาเนี่ย ชาวบ้านเขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเขาไม่ได้ทำให้มึงตายใช่ไหม
ถูกต้อง
ไอ้การตายมันไม่เกี่ยวกับที่ชาวบ้านเขาทำเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าถ้าฉันตายคุณจะเสียเศรษฐกิจไปเทียบกันมันเอาสองสิ่งมาเทียบซึ่งมันไม่เกี่ยวกัน
ถูก แล้วถามว่าคนพวกนั้นเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณไหม คนอย่างที่เขาพ่อค้าพ่อขายเนี่ย
เขาเดินไปหามึงหรือมึงเดินไปหาเขา
มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยเนี่ย แล้วใครเนี่ย ทำให้พวกคุณตาย ใครเป็นคนทำให้พวกคุณตาย คุณมาทำอะไรกัน คุณมาก่อเหตุเผาบ้านเผาเมืองกันทำไมกันอาจารย์ นี่แหละมันเป็นปัญหามันไม่ใช่อยู่ดีๆเนี่ยเขาไปเที่ยวไล่ยิงไล่ฆ่ากันครับอาจารย์
อ้าวและอีกประเด็นหนึ่งล่ะที่จตุพรบอกว่า จะบอกให้ว่าทำไมต้องมาชุมนุมราชประสงค์ ถ้าคุณจะให้ผมไปเปรียบเทียบกับชุมนุมที่ทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยโอ้โห นี่นักพูดเลยนะ
เออ
โอ้ยคนเห็นภาพเลยไปชุมนุมทำไมว่าทุ่งกุลาร้องไห้
เออ
ต้องชุมนุมในที่ที่มันใจกลางเมืองสินะอาจารย์จะว่าอย่างไร